เอาช่วยกัน
อืมจะมา ไม่ได้
ช่วยผู้ช่วย
กี่ปลาจะเป็นกี่อ้อนดิน
อันนี้ก็ช่วย เมื่อกี้ช่วยย้ายปลาด้วย
มาแล้วนับปลาจะเบดูดิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อีอวานูนเจ็ด
หนักไหมโอ้ผู้ช่วยผู้ช่วย
น่ะ อันนี้อ้วนนี่น่ะ
อ่าช่วยกันช่วยกันอ่าตัวเมียนั่นแหละตัวนั้นอ่ะยกไป อ่ายกช่วยกันอย่าทำให้ตกนะ
เดี๋ยวมันต้องปลาเนื้อเดี๋ยวช่วยนะ
อ่าช่วยกัน อ่าเร็วๆวางตรงนี้
อ้วนตนไปแล้ว
เอออ้วนเกินไปแล้ว
อืม
อ่าเดี๋ยวมาจัดการอย่าไปมัน มีทำทำสัญลักษณ์ส่งปลาอีก สองทับสอง อ่า
อืม มามายังไง
เอา
อ่ะอ่ะตรงนี้กี่ตัวสอง
น้องพัดอนุบาลสองทับสองช่วยงานหม่าม้าแพ็คปลา พี่พอดก็เหมือนกันนะช่วยทุกอย่างเลยเนี่ย
อ้าวมีตัวติดตะนูน
โอ้ยมีของมาส่งด้วยเหรอโอ้ยมีสอง อ่ายกได้ไหม
บู
พัด
ชี
พัด